เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บวรลานนาอโศกจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โอ้ในช่วงยามเย็นนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าฝนได้ตกเทลงมานะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ก็เลยทำให้วันนี้ ทุ่งนาของเรานะคะ เขียวขจีไปด้วยหญ้าและพืชผักนะคะค่ะแล้วก็บรรยากาศก็ดีอากาศก็ดีด้วยค่ะทำให้ PM 2.5 จางหายไปนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าสดใส หายใจเข้าก็รู้สึกสบายปอดเลยค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมวิถีชีวิตชุมชนพอเพียงที่ลานนาอโศกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ได้เห็นภาพแห่งความประทับใจอีกหนึ่งภาพนะคะ ที่เกิดขึ้นที่ลานนาอโศกค่ะ ตอนนี้โอ้โห ท่านผู้ชมคะพี่พุทธค่ะ ไปเอาแตงโมมาค่ะพี่พุทธคะแตงโมจากสวนเราเองใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
หมดหรือยังคะ
ใกล้หรือยัง
โอ้โหท่านผู้ชมดูแตงโม
ใกล้ยัง
ลูกเล็กๆแต่ก็สดชื่นนะคะ
แตงโม18 กิโลค่ะ
ค่ะตั้งแต่ที่เราเก็บมาจนถึงตอนนี้ได้กี่กิโลแล้วคะเนี่ย
90 บวกเมื่อวาน 22 112 บวกวันนี้ 18 ก็เป็น130 แล้วค่ะ
โอ้หมดหรือยังคะ
ยังมีอีกค่ะ
โอ้เราก็จะได้กินแตงโมไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ในสังคมสาธารณโภคีนะคะท่านผู้ชมเราก็จะได้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เดี๋ยว จะแฝพี่เรื่อง เราจะเล่นอะไรกันดีอะ
เล่นอะไรก็ได้ที่ไทยๆอ๋อ
ฮะ เล่นอะไรก็ได้ที่ไทยๆเหรอ
แม่งูเอ๋ย
แม่งูเอ๋ยก็ดีนะมี3คนใช่ไหมต้อง
หนูชอบเล่นแม่งูเอ๋ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งต้องมาคุยกันก่อน
เดี๋ยวก่อนพี่นายหนูชอบเล่นแม่งูเอ๋ย
พี่ก็ชอบ
<laughs>
มาโหวตกันใครมีความคิดดีๆแล้วใคร
อ้าวแล้วพี่อ่ะพี่อยากเล่นเกมอะไร ใครจะคิดกี่เกมก็ได้
กระต่ายขาเดียวไหม
แล้วพี่นายอะคะ
กระต่ายขาเดียวก็ได้แต่ว่าแต่ละเกมเนี่ยก็คือว่าเราก็จะเล่นสลับกันไปเราไม่ได้เล่นเกมเดียวนานๆก็เราก็เล่นแม่งูเอ๋ยด้วยใช่ไหม
แล้วพี่นายอะคะ หนูอยากเล่นอีมอนซ่อนผ้าด้วย
ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเรามีผ้าเหรอคะ
หนูชอบ
เราเอาอันนี้ก็ได้
มีกระดาษ แค่นี้เหอะ
โอ้อันนี้มันเล็กไปหรือเปล่า
อันนั้นก็ใหญ่ไป
เอาสีเขียวนั้นไหม
เออฮึ
ก็ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะเล่นเกมอะไรก่อนดี
โอนอยออกกันก่อน
อีมอนซ่อนผ้าไหม
โอนอยออกกัน
โอ้น้อยออกไหมล่ะว่าใครเสนอน้องเพนเสนออะไรคะ
ก่อน
กระต่ายขาเดียว
อ้าวแล้วหนูล่ะคะ
แม่งูเอ๋ยค่ะ
ถ้างั้นแม่งูเอ๋ยของพี่นายก็แม่งูเอ๋ยก็ได้แต่ว่าก็คือจะเล่นอันไหนก่อนก็ได้
แล้วพี่
น้อยออก อ้าว จ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า มา มา น้องอีเฟน มาลุย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
อันนี้ต้องกินหัวกินหางกินกันตลอดตัวเลยนะ พูดสิ
กินหอยกินหางกินกันตลอด
เย้เย้เย้ เย้
หมายถึง ลูกงูอ่ะ
ตัวก่อนมันยังน่าเลย ใครสองคนเนี่ยถ้าใครท่าเหมือนกันนะคนใดคนหนึ่งต้องเป็นห้ามให้เปลี่ยนแล้วต้องเป็นท่าที่แตกต่างทันที
ว่าไฟ
ช้อน
ช้อนผลไม้ลำใหญ่ใครไม่เปลี่ยนเป็นนะ
ไม้ ลำไยใครเปลี่ยนเป็น โลเล่โลเล่โลเล่ โลเล่โลเล่โลเล่ ว้าว5 ดอลลาร์ละ แล้วพี่ต้องทำไงเนี่ย
แต่คนอื่น
โอ้ มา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 
ออกกำลังกายโยกย้ายไป มาฉันจะพา เต้นไปด้วยกัน
เราจะเล่น อิ่มสุขคะอิ่มสุขมาอยู่วัดได้นานหรือยังคะ ฝ่ายก่อกวนนะคะฝ่ายก่อกวน
ซีน ตัดซีน ตัดซีน แย่งซีน
อิ่มสุขมาอยู่วัดได้นานหรือยังคะมาอยู่ที่ลานนาอโศกนี้ได้นานยัง
ก็นานหน่อยๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างมาอยู่ลานนาอโศกเรา ชีวิตชนบท
ชอบค่ะ
ชอบตรงไหนคะ
ช อบต่างจังหวัดค่ะ
ชอบเพราะอะไรคะ
ไม่มีรถค่ะ
ไม่มีรถมีที่ลานนาอโศกเราก็มีรถ
แต่ว่าไม่มีควันรถแล้วก็ไม่มีกลิ่นบุหรี่
อ๋อไม่มีมลพิษ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป.ไหนแล้วคะ
ป.1 ค่ะต้องขึ้นป.2 จะย้ายโรงเรียนเลยซ้ำชั้น
อายุกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
เปรตค่ะ
8 ขวบแล้วโอ้โหตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ
เปรต ตอนหนูอยู่ป.1 จริงๆคนอื่นที่เขาเป็นพวกผู้ใหญ่อะค่ะเขานึกว่าหนูป.2
อิ่มคะแล้วอิ่มอยู่ที่ลานนาอโศกนี่กินได้นอนหลับดีไหม
ได้ค่ะ
เพราะอะไรฮะอาหารอร่อยหรือ
อาหารอะไรค่ะ
อาหารมังสวิรัตินะแล้วถือศีลห้าลำบากไหมคะเนี่ย
ไม่เอาอะค่ะ
ไม่ลำบากเลย
ไม่ค่ะ
แสดงว่าเป็นเด็กมีบุญ ใช้ได้ใช้ได้จะอยู่ไปกี่ปีเนี่ย
ให้ขึ้นป.6 เลยค่ะ
โอ
หรือไม่ก็อาจจะอยู่เยอะกว่านี้
โอ้โหสุดยอดดู
ท้า ทำไม พี่นายถอย พี่นายถอยพี่นายถอยไม่เห็นเหรอ
อาบน้ำกันได้แล้วเด็กๆค่ำแล้ว ค่ะวันนี้เราขอนำเสนอสังคมที่อบอุ่นสังคมสาธารณโภคีที่เกิดขึ้นที่ลานนาอโศกเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ในปังฝันรู้สึกประทับใจค่ะเมื่อกี้เดินผ่านมาค่ะเราก็จะได้เห็นมุมประทับใจนะคะนั่นก็คือมุมตัดผมค่ะวันนี้เดี๋ยวในปังฝันจะพาทุกท่านนะคะไปชมไปพูดคุยนะคะกับทีมงานที่ตัดผมวันนี้ค่ะว่าเป็นสังคมสาธารณโภคีอย่างไรค่ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะป้าค่ะโอ้โห น่าประทับใจมากเลยค่ะบรรยากาศการตัดผมนี่หัวละเท่าไหร่คะป้าคะ
0 บาทค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชมคะ0 บาทก็ตัดได้ค่ะฟรีนะคะท่านผู้ชมที่นี่ที่ลานนาอโศกค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะโอ้โหป้าคะป้าหนึ่งในธรรมนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ตัดผมไม่ทราบว่าเรียนมาหรือเปล่าคะ
อ๋อ ก็ได้ประสบการณ์จากการตัดผมให้พ่อบ้านนะคะ ตั้งแต่มาปฏิบัติธรรมกับอโศกก็เริ่มฝึก 20 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
<laughs> ตอนนี้ก็เลยตัดให้เพื่อนพี่น้องอยู่ด้วยกันตัดด้วยกันอยู่ตรงไหนก็ใครอยากมาก็มาเมื่อวานก็ได้3หัว2หัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีลงบุญนะ มีลงบุญตัดผมเขาก็ตามกันมา
อ๋อ โรงบุญตัดผมค่ะท่านผู้ชมโอ้โหป้าหนึ่งในธรรมนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นทั้งแม่ครัวนะคะทำอาหารสุดยอดอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ยังตัดผมเก่งอีกต่างหากโอ้โห
ค่ะ
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวในปังฝันอาจจะขอให้ป้าช่วยตัดให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ป้าคะพูดถึงในเรื่องของระบบสาธารณโภคีที่เราพึ่งพากันได้อย่างเช่นเรื่องของการตัดผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในปังฝันก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าในมุมนี้ในความคิดของป้าเนี่ยสังคมของเราเนี่ยป้ามองอย่างไรคะ
ค่ะมองดูด้วยความชื่นใจในระบบนี้ เพราะว่าพ่อท่านพาทำนำมาระบบสาธารณโภคีเนี่ยทำได้ในชุมชนเราค่ะ มีการอยู่ร่วมกันพึ่งแก่พึ่งเจ็บพึ่งตายกันได้ค่ะ แม้กิจกรรมเล็กๆน้อยๆเริ่มตั้งแต่ตัดผมเป็นต้นไปค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราเผื่อแผ่กันช่วยเหลือกันทุกด้านเลยค่ะ
ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาถามคนตัดบ้างนะคะว่าอยากจะถามพี่ถึงฝันนะคะว่ามาตัดผมเนี่ยได้แบบมีความรู้สึกว่าเราแบบมั่นใจไหมคะว่าผมของเรานี่มันจะออกมาทรงไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่าตื่นเต้นกับทรงใหม่ไหมคะพี่
<laughs>
ค่ะก็เชื่อมือป้ารัฐค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็มาตัดกับป้า
ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเออเราก็รู้พอจะรู้เทคนิคว่าใช้หวีซอยก็ได้
เออ
ก็เลยลองไปทดลองใช้
ค่ะ
หวีซอยแต่ตอนนี้เราไม่มีประสบการณ์ค่ะหวีซอยมันก็เลยกินผมไปค่ะ
<laughs>
<laughs> มันก็เลย
ก็เลยมาแก้ไข
ไม่เป็นทรงใช่ค่ะก็ประทับใจป้าค่ะป้าก็เรียกมาว่าเดี๋ยวป้าจะ
แก้ไขให้
แก้ไขทรงผมให้ค่ะก็ประทับใจป้าค่ะ
<laughs>
พี่คะแล้วการที่เราได้มาตัดผมโดยที่ให้หมู่กลุ่มตัดให้อย่างเงี้ยค่ะอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเนี่ยสิ่งที่เราได้ปฏิบัติธรรมคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อสำหรับตัวเองค่ะก็คิดว่าทรงผมเนี้ยค่ะมันเป็นทรงผมอยู่วัดแล้วเราก็ชินกับทรงผมสั้นๆมานานแล้วค่ะก็ไม่ได้รู้สึกไม่อยากทำให้ช่างลำบากใจ
น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็ยาวค่ะ <laughs>
อ๋อไม่อยากก็คือทรงไหนก็ได้ค่ะ <laughs> คือ
ที่เขาเรียกว่าทรงอยู่วัดหรือเปล่าคะป้า
ใช่ ใช่
ทรงเฝ้าวัดค่ะ
ต้องเฝ้าวัดใช่ค่ะคือแบบคือไม่อยากให้ช่างลำบากใจปกติก็รับบริการที่วัดอยู่แล้วก็
ทรงเข้าวัดนะคะ มี
<laughs>
แล้วแต่
คนแซวด้วยนะคะ
ก็แล้วแต่ช่างค่ะเพราะว่าช่างเขาจะมีประสบการณ์มากกว่าเรา ก็เลยวางใจเลยค่ะเราให้ช่างเขาตัดผมเราได้เลยค่ะ <chuckles>
ช่างก็สบายใจค่ะว่าทรงอโศกก็ทรงเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คล้ายๆกันอะไรเนี่ยค่ะ มันไม่หยุมหยิมเหมือนคนที่ข้างนอกค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องทรงผมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนนี่ก็ติดนะคะป้าตั้งแต่
ใช่
ใช่ใช่
ถามพูดถึงถามกันเลยว่า
ใช่
อืมใช่
ตั้งแต่เรายังไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยก็แบบจะตัดผมทีเนี่ยก็ต้องเลือกร้านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมใช
เราต้องเลือกว่าร้านไหนถึงจะตัดสวยแล้ว
่
ใช่
เราจะเลือกเอาทรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช
มันไม่ธรรมดานะคะเรื่องทรงผมนี่ถามพี่ถึงฝันเลยค่ะ
่ ค่ะ
อดีตพยาบาลนะคะท่านผู้ชมโอ้โห
<laughs>
ไม่ธรรมดาเลยนะคะทรงผมที่จะต้องตัดทีนึงเนี่ยก็ต้องเลือกว่าจะตัดทรงไหนทรงไหนแต่พอมาอยู่วัดนี่โอ้โห ทรงเดียวค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะทรงเดียวค่ะ
มีแค่ทรงเดียวคือทรงอยู่วัดนะคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเราอ่ะใส่เสื้อผ้าเหมือนกันทรงผมก็เหมือน
ค่ะ
เหมือนกัน
กันเอ๊ะ <laughs> ยังไงเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็รู้สึกประทับใจค่ะแล้วป้าล่ะคะตอนที่ อยู่ข้างนอกยังไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเรื่องทรงผมนี่เป็นยังไงคะ
โอ้ยสำคัญมากเลยค่ะเมื่อก่อนนี่โหทรงนั้นทรงนี้อย่างน้อย300ขึ้นไปค่ะตัดผมค่ะแต่ตอนนี้
<chuckles> อืม
เขาถามว่าป้ารัตผมยาวแล้วใครตัดให้ป้ารัตถากเองเลยค่ะเอามีดโกนถากเอง ไม่ได้ไปร้านเหมือนกันกันแล้วก็ไม่มีใครตัดให้จัดการตัวเองเลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าพูดถึงนะคะป้าหนึ่งในธรรมนะคะก็เป็นครูนะคะค่ะเป็นครูเรื่องทรงผมนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะค่ะก็อย่างที่บอกไว้เลยค่ะว่าชาวอโศกพอมาปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องละเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องรอบตัวของเราก็อันดับแรกรูปภายนอกก็คือเรื่องทรงผมนี่ใช่
อืม น้องผม
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
<laughs>
ทิ้งเลยค่ะ ลดเลยค่ะเรื่องทรงค่ะอันไหนที่สะดวกสบายลดเลยค่ะเราไม่เพิ่มแล้วค่ะความงามความสวยค่ะ
อืม
ให้เป็นทรงเหมือนเดียวกันถ้าเรารู้กันนะทรงไหนอ่ะทรงอโศก
ทรงอโศก
ค่ะ <laughs> จบเลยค่ะจบเลยค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าเออมันทรงเดียวกันนะว่าอย่างเงี้ยนะ
จบเลยนะคะทรงอโศกนี่จบเลย ถ้าพูดถึงก็ดีเหมือนกันนะคะคือคนที่มาตัดผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้คนตัดเนี่ยลำบากใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะเอาทรงนั้นทรงโน้นทรงนี้
อืมใช่ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
คือตัดทรงเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
ทรงอโศกนะคะคือสั้นไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะคนตัดก็ไม่ลำบากใจว่าอุ้ยเราจะตัดให้คนนี้ให้สวยได้ยังไง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ส่วนคนที่ถูกตัดก็คือตั้งใจที่จะมาแบบฝึกอยู่แล้วอะค่ะว่ายังไงฉันก็จะฝึกที่จะละตัวละตน
ใช่ <laughs>
น้องถึงฝันเนี่ยมางานปลุกเสกก็บอกว่าเออผมเรายาวแล้ว
อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเรายาวแล้วเราต้องจัดการตัวเองเขาก็เอามีดซอยหั่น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 แล้วข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวป้าว่าโอ้ไม่ได้นะเสียรูปแบบนะเดี๋ยวจะแก้ให้ค่ะก็
ตัดเองเลยเหรอคะป้า
ค่ะ แม่น้องถึงฝันนะเอามีดขูดมีดหั่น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 แบบไม่เป็นทรงข้างนี้สั้นข้างนี้ยาวเราเห็นแล้วก็โอ้น้องเดี๋ยวยายจะเก็บรายละเอียดให้ก็เลยมาเก็บ
ค่ะ
อ
ให้วันนี้ค่ะ
๋อตอนแรกนี่ตัดเอง
ค่ะ ตัดเองค่ะ
ค่ะตัดเองมาจากวัดค่ะ
อ๋อ
<laughs>
ตั้งใจจะมาบำเพ็ญศีลแปด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะตัดผมสั้นมา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่พอตัดมามันอาจจะไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
ป้าก็เลยมาต้องมาแต่งให้
ป้ามาแก้ให้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้หน่อยขอแก้หน่อยงั้นเสียภาพพจน์อโศกหมด
คือมันสั้นไม่เท่ากัน
ค่ะ
ค่ะพี่คะตัดผมทรงใหม่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเบาสบายไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอจับก่อนค่ะโอ้เบาสบายจริงๆด้วยค่ะ
โอ้โหสั้นไว้ก่อนนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะสั้นสบายนะคะพี่คะการที่เราตัดผมสั้นกับการไว้ผมยาวนี่ต่างกันไหมคะ
เออ ค่ะ ค่ะ ต่างกันมากค่ะ ผมสั้นใช่ไหมคะ ดูแลง่ายแล้วก็ประหยัดแชมพูด้วยค่ะ <chuckles>